เศรษฐา อัดคลิปสวนชูวิทย์เปิดปมเหตุที่ต้องมาแฉงานนี้หนังคนละม้วน นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอ โดยระบุว่าโดยในคลิปมีการชี้แจงประเด็นแสนสิริหลังนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง ผมเศรษฐาทวีสินวันนี้ผมตัดสินใจเองผมเข้ามาตรงนี้เพราะอยากทำให้ประเทศชาติและเศรษฐกิจดีขึ้น เพิ่มรายได้ให้ประเทศให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากวันแรกที่ผมตัดสินใจจะทำจนถึงวันนี้ผมมั่นใจที่จะทำเพื่อประเทศชาติเหมือนเดิม ผมย้ำอีกครั้งศัตรูของผมคือความยากจนและความไม่เสมอภาคของประชาชน เป้าหมายของผมคือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคนครับโดยในคลิปมีการชี้แจงประเด็นแสนสิริปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เผย ทุกอย่างเป็นความเท็จและบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งหมดยืนยันแสนสิริไม่มีนอมินี ไม่เคยได้ผลประโยชน์ส่วนตัวย้ำชูวิทย์โกรธเคืองปมแสนสิริไม่ซื้อที่ดินของคุณ เมื่อปีที่แล้วและยังมีการบอกว่าเจ้าตัวโดนข่มขู่นายชูวิทย์ยังมีการฝากข้อความให้คนใกล้ชิดสั่งให้ผมมัดจำเงิน เพื่อซื้อที่ดินของนายชูวิทย์ติดต่อผู้ใหญ่มากมายให้มาบอกว่าคุณจะแฉผมถ้าจะให้ไม่แฉ ต้องซื้อที่ดินในทันทีชมคลิปการชี้แจงเต็มๆ